สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาเปลี่ยนกระถางกล้วยแดงอินโดกันนะคะ กระถางเก่านี่มันเล็กไปแล้ว มันเริ่มเล็กไปแล้ว เราต้องเปลี่ยนกระถาง เป็นไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่กว่าเดิม อันนี้น้องแดงทั้งที่ยัง อายุยังน้อยแล้วก็มีหน่อ ขึ้นมาด้วย เราก็เลยต้องเปลี่ยนแล้วลำต้นก็น้องก็ค่อนข้างสมบูรณ์นะคะ ต้องเปลี่ยนกระถางใหญ่การกินอาหารมันจะช่วยในการเจริญเติบโตของน้องได้นะ อันนี้เป็นกล้วยแดงอินโดที่อายุได้34 วันนะคะเดือน คือเดือนกับอีก4 วันน่ะ อุปกรณ์ของเรา ก็มีดังนี้นะคะเดี๋ยวแป๊บ เป็นกระถาง ไซส์ใหญ่กว่าเดิมขึ้นมานิดนึงแล้วก็ ดิน แล้วก็หินนะคะ แล้วก็ เราก็จะมีรดน้ำทีหลังนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็เอา หินเนี่ยลง รองใต้กระถางนะคะ รองใต้กระถาง เพื่อช่วยในการระบายน้ำนะคะช่วยในการระบายน้ำ จะได้แก้ปัญหารากเน่านะคะ แล้วก็ ลองดูลองเอากระถางเล็กลงดูนะคะว่ามันจะเราต้องใส่สูงใส่หินหรือใส่ดินอีกชั้นไหม สูงประมาณไหนเนาะ เราต้องทำแบบ ให้ได้ดินกระถางเก่าออกมาให้หมดแล้วก็ รากมันจะได้ไม่กระทบกระเทือนนะคะ แล้วก็เอากระถางเก่าลงดูก่อนแล้วเราก็บีบกระถางเนี่ยให้รอบนะคะ ค่อยๆทำให้มันรอบๆเพื่อที่ว่าดินในกระถางเนี่ยมันจะได้มาเกาะตัวกัน ให้มันออกจากกระถางแล้วทีนี้เราก็เอามือช้อนเข้าไปประคองตรงต้นนะคะประคองตรงต้น เสร็จแล้วเราก็ทำอย่างนี้ แล้วก็ตบตูดมันนิดนึงเห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นรากน้องไหมคะ เนี่ย ดินเก่าเขาก็จะออกมาทั้งหมดนะคะดินเก่าก็จะออกมาทั้งหมดราก ก็จะไม่มีการกระทบแล้วก็เอียง เอียงแล้วก็ตั้ง นี่เห็นไหมคะ มันจะไม่มีการกระทบรากนะคะเนี่ยเห็นไหม เราก็ตั้งให้มันตรง ตั้งให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ อันดับต่อไปแล้วก็เอาดินที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ ใส่ข้างๆนะคะ นี่ นะคะ เนี่ย ประมาณนี้ก็พอเราไม่ต้องไปกดนะคะไม่ต้องกด ไม่ต้องกดเพราะถ้าเรากดนี้ มันจะทำให้ เราไม่รู้ว่ารากน้องประมาณไหนอะไรยังไงเนาะเพราะเราเปลี่ยนดินใหม่ๆ ทีนี้เราก็ใช้น้ำลด ลดแล้วดินมันก็จะยุบตัวลงไปเองนะคะ เนี่ย แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะแค่นี้ก็เสร็จแล้วเราก็ได้ มันได้กระถางใหม่แต่ ระบบรากเหมือนไม่ได้เปลี่ยนกระถาง เราไม่จำเป็นต้องเอาไปอบใหม่นะคะ ถ้าใน บางคนเขาเปลี่ยนกระถางใหม่เนี่ย บางคนเขาเปลี่ยนกระถางใหม่เขาต้องไปอบใหม่อีกรอบนึงเพื่อให้รากมันเดินดี แต่ด้วย ของเราเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนวิธีนี้เราไม่จำเป็นต้องอบใหม่เพราะว่า รากไม่กระทบดินเก่ามาครบ นะคะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำดูนะคะนี่เราก็ไปตั้งไล่แดดได้เลย เพราะว่ามันดินชุดเดิมรากมันก็ไม่มีการกระทบกระเทือนเราแค่ เอาลงไป ใส่กระถางใหม่แล้วก็เอาดินกบเบาๆแค่นั้นเองนะคะ แค่นี้ง่ายๆบางคนเขาบอกว่าเวลาเปลี่ยนกระถางทีก็ต้องอบทีไม่จำเป็นนะคะ ของเราเราทำอย่างนี้ตลอดและการเจริญเติบโตของน้องเนี่ยค่อนข้างไว ลองทำวิธีนี้กันนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปง่ายๆสั้นๆเพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ เนี่ยเห็นไหมสวย สวยอย่าบอกใครเชียว ต้นนี้เป็น ถ้าจะว่าหน่อก็ไม่น่าใช่น่าจะเป็นเนื้อเยื่อที่ติดมานะคะ เริ่มออกลาย เห็นไหมคะ เส้นตรงนี้ ขอบขอบก็เริ่มแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแยกให้ดูอีกทีหนึ่งว่าตอนแยกจะเป็นยังไง น้องจะมีตาหน่อ รอให้น้องมีหน่อขึ้นมาสักหน่อแล้วต้นนี้มันไอ้นี่หน่อย เราก็แยกเนาะ โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ